มาแล้วเห็นบ่เห็นบ่
ท่านอยากได้อะไรหรือ
อ่า หมี
โอ้ท่าน
สวัสดีครับผมแบก ผมแบก
กับຮ້ານຕຳເຈມີ ເຊື່ອວ່າໃຜທີ່ເປັນ
ยิ้มหวานแน่เด้อ
ສປ ທາງຫົວເນາະ ໜ້າຈະ
ยิ้มหวานแน่ไอ้เจมส์
ເມນູຫຼັກຂອງທາງຮ້ານເພິ່ນເນາະ ກໍຈະເປັນລູກຊີ້ນ ນ້ຳແຈ່ວຮ້ານເພິ່ນເນາະ ບອກໄດ້ວ່າບໍ່ຄືໃຜ ສັງເກດໄດ້ເນາະຈາກຄວາມ
เอาเสียไป
ໂຮຍໜ້າດ້ວຍ ຖົ່ວດິນ ຫົວສີໄຄ ແລ້ວກໍ
เอาสด โอ้ย
เปลี่ยนใหม่แล้วมันอาเจียวแห้งๆอะไรเดียวนี่
ເຊື່ອບໍ່ວ່າຈະ
เอาใจไป
อาเจียว อาเซียบ
ເມນູເດັດຂອງທາງ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกโอ้ยก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็ด้นเติบไปเนาะเนื่องจากว่ามาเวียงก็บ่มีเวลาเพราะว่า ส่วนหลายอยู่เวียงจะใช้ชีวิตอยู่กับเอ่อกับเวียก กับเวียกกับงานหลายกว่า อืมเฮาก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ เพราะว่าแหวพร้อมออกโรงหมอใหม่ๆบ่แม่น
เป็นหยัง
<laughs> อาไทยมีบ้านนี่เด้ เจ้าของโรงหมอแต่ว่า
โอ้เออ
โอ้ มันก็เลยมีโอกาสมาถ่ายเพลงใหม่อ่าของทีมงานลูกเขยใส่แมง
ใส่มอง
มันเป็นเพลงอ่า กูดกูดห้องกับนัดดาวแต่ว่าไปลงช่องโชพนางงแห้งขนาดเนาะ ทุกคนอาจจะสงสัยเป็นเพลงกูดห้องกับนัดดาวแต่ว่าลงช่องโชพนาเพราะว่าบิ๊กปอมเป็นคนซัพพอร์ตเนาะเพลงนี้ก็เลยไปลงช่องโชพนา ปล่อยมือแล้ววันที่หายวันนี้
บ่บ่บ่
วันไหน
วันที่สิบแปด
เออโอ้ยเปลี่ยนใหม่เลยที่หามันงำเลยเนาะ
สิปล่อยที่สิบแปดสิบแปดเดือนนี่แหละ
สิบแปดเดือนใด
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
มืดมือฮื้อนี่ใด
อ่า
โอ้ปล่อยมืออื่นมือฮื้อนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเพลงอ่าเศร้าๆเงาๆเนาะเป็นเพลงเว้าเกี่ยวกับแม่ที่เสียไปแล้ว ต้องถาฟังนะท่านผู้ชมวันที่สิบแปดอืมตอนนี้ก็มาเกียมถ่าย เป็นเพลงกูดห้องโอ้พระอัดปากงามหลายเนาะ พระอัดปากหุ่งอรุณฮะ
เฮ้ย อนุสิทธิ์
เอออนุสิทธิ์ลืมไปสีมันคือกัน โอ้ตกใจเด้
ผมบ่เกี่ยวเด้อ
ฮะ
บ่เกี่ยวเด้อ
บ่บ่เกี่ยวฮะตัดอีหยังเอาค่อยลงเด้
เอาเลยแต่เขาไม่จากคนเดียวเขาบ่เกี่ยวเขาไม่จากคนเดียว
ฮะ เอาเขาจ้างเฮาแต่บ่ได้จ้างใน YouTube เด้
เอาแบนบ่เอาไปซะ
อืม บ่เป็นหยังดอก เอาจักหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะมีการถ่ายเอานัดดาวนี่เป็นหยังแต่งหน้าบ่
ไปตัด
ตัดผมหน้าแมว
หน้าม้าหน้าม้า
โอ้ตัดทรงหน้าม้า โอ้บรรยากาศท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นอ่าสตูดิโอเนาะ แต่ว่าเราจัดแบบโคตรเท่เลย ครบสุดเนาะท่านผู้ชม โอ้มีระนาดอีกเอาเบิ้งลองให้เบิ้งเบิ้งไผตีเป็นกูด ระนาดเป็นบ่ เอาอ่าข้างข่าวกินกล้วยแตงแตงแต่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 
<laughs>
เอาไว้ซะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้เราเห็นตะเกียงเนาะมันเป็นตะเกียงของอ่าอาลีบาบา ทุกคนอาจจะบ่เชื่อเวลาเราถูเนี่ยมันจะมีอ่า หยัก หยักออกมา มาแล้วเห็นบ่เห็นบ่
ท่านอยากได้อะไรหรือ
อ่า หมี
โอ้ท่าน
<laughs> หมีโคอาล่า โอ้มีแต่ของหลินคักแน่นี่อยู่นี่นะ นี่ก็เป็นอ่าดาบเจ้าขุนเก่าได้นี่ ดาบตัวนี้มันมันผ่านมาหลายศตวรรษเลยได้นี่ เคยพามากระบกมาหลายก๊กเติบ
อืม
อีหลี <laughs> ลิ้นแล้ว
อ๋อนี่แหละ
ลิ้นแล้ว
เอา
ลิ้นแล้วโอ้มีแนวลิ้นหลายได้อยู่นี่
รีวิวที่แต่ละ
ฮะ
มีหยังแหน่
โอ้มันก็มีหลายเลยอันนี้ก็มันเป็นอะโทรเลขรุ่นเก่านะท่านผู้ชมเนาะ เอาอีหยัง
โทรเลข โทรศัพท์
อีตอมตันเดี๋ยวดิ อีตอมที่ตอมตันเจจอย ยิบยิบยอมยอมกระปั้นตอกงอนต่อ
เดี๋ยวมันดัง
ดูแม่ตีนซื้อตีนบ่ซื้อตีนคดตีนงอ ตับตับดิ
ดัง
โอเคฮะ
โอเคมันดัง
โอ้มันดังเนี่ยเจม คักบรรยากาศเนาะ
นี่คือแฮวไอฟอ
ฮะ
หอย เร็ว
โอ้ยน่าดินเบิดเลยปิดไปก่อน บ่คัก นี่มันนี่มันสุดถ่าย เอ็ม วี หรือว่าสิสุดไปแสดงงิ้ววะ <laughs> สไตล์แบบฝรั่งวะนี่โอ้
เจ้าซ่า
โอ้ ไพ่ออกแบบเนาะ
อ๋อบ่ฮู้กัน ตอนนี้แหละคนที่ว่าเฮ็ดเอา
สบายเลยนี่เห็ดทั่วเห็ดสวนนี่มีเกือบตัวนี้นะ
ก็จะ
เอาเกือบขวดมัน
เกิดคัดมา
สุดเนาะอันนี้ยังธรรมดานะท่านผู้ชมถ้าเบิ่งสุดนัดดาวนี่แห่งสิโหดกว่านี้อีกกูเบิ่งคักอันนี้ อ้าวเพลงนี้ต้องปังแน่นอนเฮ้ยไปจำบ่แงว เบิ่งสุดเบิ่งสุดเนาะท่านผู้ชมเนาะจัดเต็มเพลงนี้ โอ้ จะไปลักมาแต่วัดบ่ในซุมนี้ ຄັກຢູ່
ครั้งแรกนะนี่มึงใช้ใส่
ຮະເອົາເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີໃຜໃສ່
เอาก็ครั้งมันต้องมีไผขาใส่นี่แหละ
โอ้
บอกกูดีใจก่อนหมูเลย
โอ้ ไป
โอ้มีเสียงเอฟเฟกต์อีก
โอ้เอฟเอฟเฟกอีกเนาะ โล ตอนนี้ถ่ายไปแล้วเนาะแต่ว่า เจ้าชายรับเนาะเนื่องจากว่าฐานนางเอก แม่งไปตัดผมแม่งไปสามสี่ชั่วโมงนะเป็นกูกูก็รับคือกันนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาอีหลี
ถ่ายคนนี้ที่ขอยตากล้อง
ถ่ายก็ถ่ายไปยูทูบเบอร์เก่าเนาะเศร้าเป็นแล้วเนาะยูทูบเบอร์จะเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือว่า
เอ่อช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ
อ่า
ช่วงนี้มีแต่มาน
ข้อยมักคลิปเจ้านะตัวอ่าไปด่าที่อยู่ผู้ฉลานะจะเอากล่องใหญ่ไปเลยได้
โอ้ไป
เออข้อยมัก
จะสีตาดงมาตัวนี้
ฮะ
ไปแซวว่าไว้
เอาข้อยก็มักข้อยมักอีหลีเออก็ข้อยมักข้อยมักเจ้านะ
เออแม่นเนาะ เอาก็ไปกับอันเสี่ยวแต่ว่า
ฮะ โอ้ข้อยมักมักคลิปเจ้าอีหลีเออบ่ได้ไปเฮ็ดอีกบ่
เขาไปเขาไปกับเสี่ยวเจ้า
บ่ได้ไปเฮ็ดอีกบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้บ่แล้วมาอยู่กับอ่าสร้างสรรค์แล้วก็มาอยู่กับ Bigyai เนาะก็เลยบ่ได้
โอ้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดส่วนไหนมีแต่ดินทรายอย่างเดียวมาอยู่กับ
โอ้
Bigyai
เอออ้าวมาทางใหม่เนาะ อ่ามันจะเป็นธีมเลยเนาะเพลงอ่ะเพลงแบบ มีมีภาษาอยู่บ่เพลงด้วยนะมีแบบภาษาอังกฤษอยู่บ่ผสม
下去想想想去想去想一下。
แต่ว่าแต่งตัวแบบคือแบบอ่าฮอลลีวูดเลยเนาะ แบบว่าแต่งตัวแบบฮอลลีวูดแต่ว่า บ่เกี่ยวกันเลยกับเพลงแต่ว่ามันเป็นอ่าสไตล์เนาะท่านผู้ชมเนาะมันอ่าแหวกแนว
เป็นคาแรคเตอร์
ต้อง เออเป็นเป็น character ต้องถาเบิ่งเนาะเพลงนี้รับรองว่าปังแน่นอน พอสิปล่อยมือกูจีนเด้ เขาจูดลูกกระโพกหลายปังแน่นอน
โอ้
อืม
สุดยอด
สุดยอดแท้แน่นอนเนาะอืมต้องถาเบิ่งพร้อมกันเด้ ท่านผู้ชมคือตอนนี้อ่าก็ถ่ายเสร็จไปเทียบห้อยแล้วอย่าลืมเนาะเพลงนี้ปล่อยวันที่สิบแปดทางช่องโสภณา อืมทั้งๆที่บ่แม่นโสภณาห้องแต่ก็ปล่อยช่องโสภณาเนาะ ก็อย่าลืมติดตามวันที่สิบแปดปล่อยแท้แน่นอนคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้นะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าอืมเพราะว่าแบตกล้องมันเบิดเอาโทรศัพท์มาถ่ายต่อ